นะครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ วันนี้มาอยู่กับผมกันอีกแล้วนะครับ Mr ten gamer tv ครับ วันนี้เราจะมาเอ่อบอกความลับของเอ่ออะไรวะ วิเทอร์บอสนะครับว่ามันเป็นความลับอะไรนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาสืบค้นกันเลยครับ โอเคนะครับ ความลับของมันก็มีอยู่ว่า เออนี่ครับแป๊บนึงครับท่านผู้ชมเฮ้ดาบผม ไม่นะ เดี๋ยวหาดาบก่อน เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับ ก็ความลับของมันนะครับ ก็มีอยู่ว่านะครับ อ่า เดี๋ยวท่านผู้ชมก็คอยดูกันนะครับ นะครับ อ่าอื้อหือเอามาไหมอุ๊นี่สว่างแล้วนะครับ ความลับของมันก็มีว่านะครับ อ่ะ ถ้าสมมติว่าเราเสกมีความลับหลายอย่างเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ไม่ไม่หลายอย่างเท่าไหร่หรอกนะครับ อ่ะเอ่ะ ตอนนี้ตอนเช้าอยู่ใช่ไหมอ่ะ เวลาเราเสกครับ เดี๋ยวดูครับ ดูให้ดีครับ ดูให้ดีครับ แปะ แปะ แล้วก็แปะครับ นี่ครับ ดูครับ มันจะมืดเลยครับ แล้วมันจะหมุนด้วยครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรครับ ปัง นี่ครับ แล้วถ้าสมมติว่าเวลาเราฆ่ามันตายนะครับ อ่ะ เราจะฆ่ามันให้ดูครับ นี่ครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมดูครับ ดูดูให้ดีครับ แล้วก็จะขุดหลุมหลุมหนีนะครับ แต่ถ้าเป็นในคอมครับมันจะทำลายเลยครับ นี่ครับ มันจะเป็นอะไรเหมือนอะไรออกมาก็ไม่รู้ครับ ตามจริงมันจะมี skeleton wither ออกมานะครับ นะ แต่ว่าอันนี้ไม่มีนะครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรครับ นี่ครับ เดี๋ยวเวลามันตายครับ มันจะ drop ไอ้นี่ครับ แต่ว่าในของมันไม่มีเลยครับ นี่ครับ เวลามันตายครับ เดี๋ยวดูให้ดีครับ มันจะระเบิดครับ ป้างครับ นี่ครับ แล้วมันก็จะ drop ไอ้ตัวนี้มาครับ แล้วมันก็จะเช้าด้วยนี่ นี่ครับ เพื่อ craft ไอ้ตัวนี้ครับ นี่ครับ เพื่อ craft ไอ้ตัวนี้ครับ นะ แต่ว่าในนี้มันไม่มีไม่ แต่ว่าในนี้มันไม่มีตัวนี้เลยนะ นี่ มันไม่มีเลยนะ นี่ครับ ดูครับ ครับผม ไม่มีเลยครับ ไม่มีเลยครับ ครับผมนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปหน้าเราต่อกันนะครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ นี่ครับ อ่ะ ถ้าสมมติว่า อ่ะ เราจะไปคราฟนะครับ อ่ะ เดี๋ยวสวัสดีครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ และอย่าลืมคอมเมนต์คำถามกันด้วยนะครับว่าสำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ อือหือแป๊บนึงแป๊บนึง ขอมา เนี่ยมันมันเอาไว้คราฟไอ้ตัวนี้น่ะ อ่ะ เดี๋ยวพี่จะดู เห็นไหมแป๊บ เสร็จ ดีครับ นี่ครับ ไอตัวนี้ก็เอาไว้แบบยังไงอะ เออเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนทำนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ